ณเวลาวันนี้ถ้ามีขายตอนเนี้ยทลายละ 400-500 บาท
ทลายละ 400-500 เป็นไปได้ไงครับเนี่ย
ขายแล้วค่ะทำอะไรก็ได้ขอให้เรามีคิดว่าบั้นปลายชีวิต เราไม่ต้องรับจ้างเขากินจนตาย
มาอีกแล้วพี่น้อง พบกับหมอวุฒิสายเปย์เขาสิพามาเบิง แป้ง ยังเนี่ยหมากพันล้าน ทั้งหลัง เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิงแปลงหมากพันล้าน ว่าเพิ่นคิดจังใดจังสิได้พันล้านหมากเคี่ยวหมากเฮานี่ไปเบิงครับพี่น้อง ไปใกล้แล้ว โอ้สวนใหญ่จังแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาดูสวนเกษตรต้นแบบนะครับตรงนี้ก็คือเรามาอยู่สวนของใครก็เอ่ย
เจ๊เนียงสวรรค์บ้านทุ่ง
เจ๊เนียงสวรรค์บ้านทุ่งนี่คือชื่อสวนใช่ไหมครับ
ชื่อสวน
สวนของแม่เนี่ยเนาะ
จ้ะ
เป็นสวนลักษณะไหนเอ่ย
เกษตรผสมผสานค่ะ
เกษตรผสมผสาน มีอะไรบ้างครับในนี้
จ้ะ หนึ่งมีหมาก สองยางสามลำไย สี่ฝรั่งกิมจู
ครับ
ห้าส้มเขียวหวาน
ส้มเขียวหวาน
ส้มเขียวหวานด้วยค่ะแล้วก็เลี้ยงวัว4 ตัว
เลี้ยงวัวก็คือ
ค่ะ
ทุกอย่างคือ กินได้หมด
กินได้หมด คือครบวงเกือบประมาณ 50% ที่ว่า ไม่ต้องซื้อเขา
ครับ
กล้วยหอมก็มีน้ำว้าก็มีมั่งเป็นบางส่วน
ครับผมได้ยินว่าสวนของแม่เนียง
จ้ะ
เป็น ขึ้นชื่อของหมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หมากพันล้านนี่แหละคือหมากพันล้านสวนนี้เลยคือสวนหมากพันล้านเนี่ย
หนึ่งเดียวของอำเภอปรางกูอาจจะว่าได้
เดี๋ยวจะ
3,000 กว่าต้น
3,000 กว่าต้น 3,000 กว่าต้น
3,000 กว่าต้น
3,000 กว่าต้น
3-4 ปีข้างหน้าไม่ต้องลงไปภาคตะวันออกแล้ว
3-4 ปีหน้าไม่ต้องไปไหนแล้ว
<laughs>
คือสวนนี้จะเป็นสวนส่ง
จ้ะ
สวนขาย
จ้ะ
มาเที่ยวได้ชมได้ใช่ไหมให้แม่พาไปดูหน่อยดูเอาเป็นลำไยนี่ก่อนอะลำไยนี่พันธุ์อะไร
จ้ะ ปันนีดอ
อีดอนนี่เนื้อมันเล่นเนื้อหรือเล่นเม็ด
เนื้อเยอะอยู่เนื้อเยอะ
อีดอนนี่เนื้อเยอะใช่ไหม
เนื้อเยอะเนื้อหนา
เนื้อเยอะเนื้อหนาใช่ไหม
ก็ ใช่
คืออีดอนหมดเลยใช่ไหม
อีดอหมดทั้งสวนเลย
กี่ต้น
ล็อกนี้ประมาณ30 กว่าต้นแล้วข้างนอกเบ็ดเสร็จทั้งสวนตีไป
70 ต้น
70 ต้น
แล้วทำไมเดินมาที่อื่นมันต้นสูงนี่ทำไมต้นเตี้ยจัง
หนึ่งถามว่าต้นสูงไอ้นี่เพิ่ง3 ปี 4 ปี
3 ปีได้เก็บแล้ว
4 ปี 4 ปี
เก็บไปกี่รุ่นแล้ว
เก็บไป2 รุ่นแล้ว
เก็บไป2 รุ่นแล้วขายโลเท่าไหร่เนี่ย
4 ปีนะชาวบ้าน40 บาท
ชาวบ้าน40ถ้าไม่ชาวบ้านนี่80
<laughs>
บาทใช่ไหม
ชาวบ้าน40 บาทค่ะแค่นี้ก็พอแล้ว
เอาถ้าผมมาอย่างเงี้ย20ได้ไหม <laughs> ไป
อย่างหน้าอย่างคนมีตังค์100คนมีตังค์
คนมีตัง 100แม่บอกไปเดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนี้เนาะแม่เนาะหมากนี่เป็นพันธุ์ไหนนะ
พันธุ์ทั่วไปนั่นแหละแต่มันมีสองพันพันสูงกับพันเตี้ย
พันธุ์สูงกับพันธุ์เตี้ย
กับพันธุ์ทั่วไปชาวบ้านเราทั่วไปเนี่ย
ไหนอะพันธุ์เตี้ย
พันธุ์เตี้ยต้นจะ ป้อมป้อม
อันนี้คือพันธุ์สูง
จ้ะ
การปลูกนี่ยังไงอะแม่
พันธุ์สูง ทีแรกปลูกไม่ได้คิดอะไรอ่ะคือปลูกเอาแดนกั้นวัวกั้นควาย ทีแรกนี่หมากพันเตี้ยอยู่นี่
นี่หมากพันเตี้ยแม่พามาดูหมากพันเตี้ย
ต้นเนี้ยพันเตี้ยใบมันจะหนา
มดแดงกัด
ใบมันจะหนาผิดกันแล้วป้องมันจะถี่
ฮะ
ป้องมันจะถี่
อันนี้คือ
หมากเตี้ย
หมากเตี้ยนะครับไม่ได้สูงเนาะ
เนี่ยมันเป็นตั้งปีที่แล้วนี่เป็นเนี่ย ปีแรกเนี่ยล็อตสองเนี่ยล็อตสามปีที่สามที่เป็นลูกเนี่ย
แม่ปลูกได้กี่ปีละ ต้นเนี้ย
7 ปี
7 ปีคือมันออกจริงๆเนี่ยหมากที่มันออกเนี่ยกี่ปีถึงจะได้เก็บลูก
ถามว่ากี่ปีมีเก็บลูก3 ปีก็เก็บได้ถ้าน้ำมันอุดมสมบูรณ์เพราะมันออกตั้งแต่3 ปีแรก
3 ปีแรกแค่นี้นะครับ
3 ปีแรก
นี่
เนี่ย3 ปีแรก
ครึ่งขาผมนี่
อันนี้ปีที่สอง
ใช่ไหม
อันนี้ปีที่สามที่สี่ เนี่ยปี
1 2ดูตามข้อหนึ่งนี้ใช่ไหม
จ้ะ
แล้วไอ้องค์ข้อที่แกะนี่3
อันนี้รอบอันนี้ปีนี้ปีที่7แต่ถามมาไม่มั่นใจนะมาปีที่7เพราะว่าปลูก7 ปีแต่ถามว่ามันมีตายแล้วเอามาแซมอาจจะเป็นต้นแซมหรือเปล่า
อ๋อ ครับแต่หมากเนี่ย
เต็มที่ก็เต็มที่ถ้าเป็นต้นแซมก็เป็น6 ปี
ครับ
6 ปีอันนี้ก็1ปีที่3เนาะ3 4 5 6 ประมาณปีที่ 4ปีละรุ่น
โอ้ยออกปีละรุ่น ใช่ไหมแม่
แต่ละรุ่นต้นหนึ่งอ่ะ7 ถึง 8 ทลายต่อต้น
7 ถึง 8 ทลาย
จ้ะ
อย่างเงี้ย
จ้ะ
แล้วทลายหนึ่งคืออย่างนี้ใช่ไหม
ไม่นี่ทลายหนึ่งเนี่ยทลายหนึ่ง 1 2 3 4 ลองไปนับดูต้นใหญ่ๆฝั่งนู้นมันจะมีต้น7
อ๋อเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมันก็ออกอีกใช่ไหม
ถึง 8 ทลายต่อต้น
7 ถึง
ต่อปี
8 ทลายแล้วลูกมันเนี่ยที่แม่เคยเก็บมาเนี่ยได้ทลายละกี่ลูก
ไม่รู้เคยแต่ชั่งดูสูงสุด7 กิโล ต่อทลาย
ทลายหนึ่งนะ
หนึ่ง ทลายถ้าทลายไหนมันไม่ร่วง
ถึงว่า
7
แม่เข้าข้างในไปดูอะไรเนี่ย
3 ถึง 7 ทลาย
ถึงว่า
จะ3 ถึง 7 โลต่อทลาย
หมากพันล้านได้มาจากตรงนี้นี่เองไม่เดี๋ยว
ยังไม่ถึง
อันนี้ก็คืออันนี้คือต้นใหญ่ต้นสูงใช่ไหมคือที่สังเกตได้นะครับเมื่อกี้
จ้าป้องมันจะผิดกัน
ป้องมันผิดกันอันนี้คือ1 คืบ
แต่ใบ
ไอ้นั่นคือ2 นิ้ว
ก็ผิดกันด้วยทางใบทางใบมันก็ผิดกันด้วยอันนี้ทางมันจะใบมันจะบางกว่าไอ้นู้นใบจะหนาสั้น
ไอ้นี่ มดแดงกัด โอ้มาส้มหลายใช่ไหม
ตัวช่วยหลายตัวช่วยหลาย
ไอ้นั่น เอาตัวช่วยเยอะ
ตัวช่วยเยอะ
ไอ้ต้นเตี้ยนี่ไอ้
ใบมันจะหนาสั้นไอ้นี่มันจะช่วยมันจะบางแล้วก็ยาวฝ่ากัน
อ๋อ อันนี้บางแล้วก็ยาว
จ้ะ
ใช่ไหมครับอันนี้คือต้นสูงนะครับ
พันสูง
ต้นสูงนี่กี่ปีได้ลูก
ก็ไล่กัน 3-4 ปี
ไล่กัน 3-4 ปีนี่ครับนี่
3-4 ปี
ฝั่งนี้เยอะแยะเลย
แต่ที่หลังเนี่ยปลูกแซมไงเลยบอกไม่ถูกมันปลูกไล่กันมาตั้งแต่ปี57 58 59 60 4 ปีน่ะ 3,000 ต้น
3,000 ต้นแล้วปีหนึ่งเก็บได้กี่ต้น
ตอนนี้มันเพิ่งมันออกอยู่แต่มันยังไม่เต็มที่ไงมันออกแล้วมันร่วงมันร้อนดอกมันออกอยู่แต่ถามว่าความอุดมสมบูรณ์อยู่ที่ว่าน้ำเราไม่พอหรือเปล่ามันออกดอกแต่มันร่วงหมดอย่างเงี้ยมันร่วง
ดูแลยากไหมแม่หมากเนี่ย
ถามดูแลยากไหมก็ไม่ยากอะถ้ามีน้ำลด
ปลูกทิ้งไว้ก็เปิดน้ำใส่เลย
พอดี ใช่เพราะดินบ้านเรามันดินทรายแห้งแล้วร้อน ร้อนถึงร้อนมาก
ครับ
ปลูกนี่ฝ่าจะต้นปลูกทิ้งอะปีหนึ่ง
ครับ
ปลูกปี55รอบสวนละตายหมดปี 56มาปลูกใหม่
ครับ
ได้ครึ่งสวนตายหมดปี57กลับมาเจ้าของมาแล้วมาเดินระบบน้ำมารดน้ำถึงรอด
ไม่ตายแล้ว
ไม่ตายแล้ว
อยู่ได้แล้ว 3,000 ต้นรอบหนึ่งปีหนึ่งเก็บได้
ถ้าเต็มที่ก็ยังไม่รู้ยังไม่เต็มที่บอกไม่ถูกอ่ะ แต่ถามว่าพออยู่ได้ไหมณเวลาวันนี้ถ้ามีขายตอนเนี้ยทลายละ 400-500 บาท
ทลายละ 400-500
ทลายละ400-500
เป็นไปได้ไงครับเนี่ย
ขายแล้วค่ะ
ฮะ
ขายแล้วค่ะ
ขายแล้ว
ขายแล้วค่ะ
เป็นพืช
พฤษภานี่แหละพฤษภาถ้ามีขายเมษากุมภามีนาเมษาเนี่ย
อะไรนะกุมภามีนาเมษาอยู่ <laughs> แม่บอก
ราคาหมากสุดๆ
เท่าไหร่เมื่อกี้นั้นทลายหนึ่งมันกี่โลอ่ะ
วันนั้น 3.5 โลได้600 บาท
3 โลครึ่ง600 บาทเฉลี่ย
โลละ 200
กิโลละเกือบ200นะครับตีไป200นะแม่เนาะ
จ้า ตีไป200วันนั้นได้ไปแล้วขายเนี้ยต้นพฤษภานี่แหละ
ฝั่งนู้นละแม่
ฝั่งนู้นมีหมากมีลำไยมีกล้วยมีส้มเขียวหวาน
เข้าทางไหนอ่ะ
มีมะพร้าวรัดเลยรัดทุ่งได้เลย
ลัดไปนี่ใช่ไหมแล้วตอนนี้คือหมากมันขาดตลาดแล้วไม่มีหรือไม่มีใครปลูกทำไมมันแพง
ปลูกแต่หมากมันช่วงมันขาดน้ำมันยังไม่ต่อเนื่องมันปลายผลต้นหนาวเพราะว่าหมากมันจะมีช่วงใต้หมากใต้มาใช่ไหมมันจะมาหมากใต้จะมาช่วงมกราอันนี้ละมุดมีละมุดอยู่40
ครับ อืม ฮะ
กว่าต้น
ละมุด40ต้นเอ๊ะตีถ้ารวมเฉลี่ยก็คือถ้าจะเรียกได้จริงๆก็คือไม่ใช่แค่หมากพันล้านส่วนนี้นะจะเป็นหลายล้านเลยใช่ไหมรวมกันทุกอย่าง
ถ้ามีชีวิตอยู่ถึงวันนั้นก็อาจจะเจอเงินล้านอยู่ค่ะ
โอ้
ที่ลงไปแล้วก็ล้านกว่าบาทแล้วค่ะ
คือแต่จริงๆน่ะของคุณแม่ที่ทำแค่หมากเนี่ย 3,000 ต้นน่ะคิดดูนะครับเฉลี่ยทลายละเท่าไหร่นะแม่ 400-500
400-500 บาทตอนนี้ได้แต่ต่อไปคงจะไม่ได้สูงสุดกิโลละ200 ต่ำสุดกิโลละ30
แสงได้ไหม อ่ะ
บาทก็พริกขี้หนูค่ะ
โอ้แม่อะไร
มดแดงไงลุยป่ามดแดงมา
มาหลายแท้
มือปืนแม่หลาย
ฮะโอ้มือปืนแม่บอกว่ามือปืนเยอะมาก
มือปืน
ดูสิต้องเอาอะไรมาโรยนี่แม่
ฮะ
ต้องเอาอะไรโรย
ปูนเขาเอาปูนขาว โดลไม้มันโรยฆ่าเชื้อ
อันนี้คือฆ่าเชื้อใช่ไหม
ฆ่าเชื้อ
อันนี้กล้วยพันธุ์อะไรครับ
กล้วยหอมค่ะหอมทอง อันนี้ ไข่
อันนี้กล้วยไข่ไข่อะไรคะ
จ้าหนูตัวอันนี้ไข่ส่งนอกอ่ะไข่ที่จันตาดเอามาจากนู่นอ่ะ
ลูกเล็ก
ไข่กำแพงประมาณ
อ๋อไข่กำแพงใช่ไหมอันนี้หอมทอง
ไข่กำแพง อัน นี้หอมทองอันนู้น
อันนี้ไข่กำแพง2ต้นนะครับ
อันนี้
ทั้งหมดก็เป็นคือสวนของแม่เนี่ยจะมีเกือบทุกอย่างเนาะ ในที่แม่บอกว่าส้ม
นี่ไงต้นส้มเขียวดำเนินบางมด
เขียวดำเนิน
เขียวดำเนิน
ไม่ใช่ลาดดำเนินใช่ไหม
ไม่ใช่ ก็พ่อค้าก็บอกเขียวดำเนิน แต่ข้างล่างอยู่บางมดข้างล่างมีบางมด
โอ้มือปืนแม่ มือปืนแม่เยอะเยอะ ไหนแม่นี่มาดูนี่เลยนี่แม่โทษครับฝั่งนี้หน่อย
นู่นนู่นต้นนู้นนู่นอยากดูต้นนู้นนู่น
ไหน ไหน
นู่น
โอ้แม่จะพาไปดูนู่น ผมว่าชิมได้ยังได้ฉีดยาไหมเนี่ย
อัน ไม่ค่อยได้ฉีดนะนานๆที
ไม่ได้ฉีดครับ
นี่
คือจะปลอดหน่อยเนาะส้มอะไรนะ
เขียวดำเนินค่ะ
เขียวดำเนิน
พ่อค้าก็บอกเขียวดำเนิน
นี่
มันร่วง
เห็นไหม ลูกเหลือง
ของธรรมชาติแล้วมันไม่ค่อยโต
อ๋อเราคือทำธรรมชาติไม่ได้ไปเร่งอะไรมัน
เราไม่ มีปุ๋ยยาทหารมาเล่นส้มปุ๋ยยาเยอะ
แต่แม่ไม่ใส่
เพราะว่า มันไม่มียาไม่มีตัวที่จะต้องการใช้มีแต่ปุ๋ยพวกเกษตรปุ๋ยมันข้าวอะไรพวกเนี้ยปุ๋ยยา
อ๋อปุ๋ยตามท้องตลาดทั่วไป
ตามท้องตลาดทั่วไป แล้วก็เหมือน
เพราะแม่ไม่ได้มาเร่งอะไรมันก็ปล่อยเลยทีนี้ก็ปล่อยธรรมชาติแล้วส้มนี่ขายโลเท่าไหร่แม่
ใช่ ปล่อยธรรมชาติ ขาย50 บาท
โลละ50กี่ต้น
ส้มมีประมาณ100 กว่าต้นอยู่ข้างล่างด้วย
ส้ม100 ต้นนะครับต้นหนึ่งเก็บได้เท่าไหร่เนี่ยกิโล
เพิ่งเป็นลูกปีนี้ เพิ่งเป็นมั่งไม่เป็นมั่ง
ที่ดูนี่ชั่งน้ำหนักนะประมาณ ลูกละขีดได้ไหมลูกละขีดมันหนักอยู่นะ
5-6 โลต่อต้น
5-6 โลต่อต้นนะครับ100 ต้นก็600 โล
เพิ่งเป็นลูก
ใช่ไหมแม่600 โลเนี่ยโลละ50 บาทนะครับคิดดูดีๆโลละ50ต่ออะไรต่อ10 ขีด
<laughs>
ใช่ไหมแต่ส้มนี่เป็นส้มราชดำเนินเป็นส้มดำเนิน
เขาบอกเขียวดำเนิน
เขียวดำเนินไม่ใช่ราชดำเนินนะครับอันนี้คือเขียวปางกู
เขียวดำเนิน เขียวบ้านพอก
เขียวบ้านพ่อเขียวบ้านพอกน้อยใช่ไหม
เขียวบ้านพอกน้อย
นั่นแหละคือ แม่ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนที่มาทำพวกส้มพวก ไอ้อะไรนะหมากพวกอะไรเงี้ย
แม่ไปทำสวนมารับจ้างทำสวนรับจ้างเลี้ยงลูกลูกคนจนไม่มีอะไรเลย
แต่ก่อนไม่มี
ไม่มีลูกคนจนชาวบ้านเขาดูถูกว่า มันคนจนมันมีแฟนต่างจังหวัดเลยแล้วมันไม่กล้ากลับบ้านหรอกเดี๋ยวมันก็ไม่มีที่ทำกิน เดี๋ยวมันก็อดตายแรงบันดาลใจรับจ้างเลี้ยงลูก30 กว่าปี
ครับ
กลับมาถึงบ้านถามพ่อพ่อเราจะทำอะไรกินนะอยู่บ้านเราไปทำสวนให้เขารวยมา30 กว่าปี เราพลิกแผ่นดินเราบ้างไหมลองดู เรามีแรงนำใจหนึ่ง ความรู้อยู่กับตัวจะกลัวอะไรอดตายความขยันเราก็มี
ครับ
ทุนเราก็มีนิดนึงลองดู คนบ้านนี้เขาบอกว่ามึงมีเงินกี่กระสอบ
โอ้ยถามอย่างนั้นเลยเหรอ
มึงมีเงินกี่กระสอบมาขุดดินบ้านนี้ฝังดินบ้านนี้กินมึงเงินมึงหมดเลยมึงไม่มีขึ้น100 บาทเดียวผลสุดท้ายปลูกขึ้นคนที่พูดไม่กล้าเข้าเหยียบไม่กล้าเข้าดู
<laughs> คือคนที่เคยดูถูกแม่ไว้
ใช่ใช่
จะไม่มาหาเลย
ไม่เลยไม่เข้าใกล้เลย ก็บอกมึงมีเงินกี่กระสอบถามค่าของคนอยู่ที่ผลของงานและทำงานทำทุกอย่างที่ลงไปไม่เคยคุยไม่เคยโฆษณาว่าฉันเป็นนะ ฉันต้องทำให้ได้อย่างนั้นพอทำเป็นปุ๊บ สรุปปี57ลงทุนลงแรงลงทำแล้ว7 58 59 60เกษตรจังหวัดลงมา
4 ปี
4 ปีเกษตรจังหวัดเกษตรจังหวัดลงมา ถามมาป้า ป้าทำได้ไงบอกไม่ทำไปเรื่อยๆไม่ได้ตั้งใจว่าไม่ได้มีเป้าหมายว่าเราต้องทำอย่างนั้นเราต้องทำอย่างนี้ทำอะไรก็ได้ขอให้เรามีคิดว่าบั้นปลายชีวิต เราไม่ต้องรับจ้างเขากินจนตาย
เพราะว่า แม่มีแนวทางมาอยู่แล้ว
ใช่
ไปอยู่ที่ไหนมาแต่ก่อน
จังหวัดตราดอำเภอเขาสมิง30 กว่าปีทำให้เขารวย3ชั่วอายุคนรุ่นพ่อรุ่นลูกรุ่นหลาน
โอ้โหนะครับ
รวยครึ่งจังหวัดตราด
แม่ปีนี้ จะเป็นของแม่เองที่รวยนะรวยหมากรวยส้มรวยน้ำใจรวยทุกอย่างเลย
ถ้าไม่ตายซะก่อน
โอ้โหเดี๋ยวลูกก็มาหาอีกจะได้เห็นละใช่ไหม
ถ้าไม่ตายซะก่อนถ้าไม่ตายซะก่อน
นะครับ
แล้วพาไปดูส้มคิม ฝรั่งกิมจู
มาดูจิมจู
ดูกิมจูมะพร้าวประมาณ100 กว่าต้น
มะพร้าวอะไรอ่ะ
มะพร้าวน้ำหอมนี่ค่ะ
มะพร้าวน้ำหอมกี่ปีได้กี่ลูก
3-4 ปี4 ปีไม่เกิน4 ปี
พันธุ์อะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ามะพร้าวน้ำหอมตลาดขายทั่วไปนั่นแหละ ขายซื้อ
แม่บอกจะพาไปดูเลยนะเมื่อกี้
ส้มเขียวหวานข้างฝรั่งกิมจู
มะเขียบ
มะเขียบก็มี
มะเขียบก็มี มะเขียบนี่กี่ต้น
มะเขียบนี่เบ็ดเซ็ตก็เป็นร้อยอยู่ที่บ้านด้วย
เป็นร้อยอีก ละมุดอีกนี่ละมุดออกลูกแล้วนี่ไง
ละมุดขายเก็บขายไปเรื่อยๆ5 โล 10 โล
นะครับแม่จะพาไปดู ไอ้โอ้ดู ดู แม่โลเท่าไหร่ละมุด
40 บาท
40 บาท แล้วไม่มีแมลงวันทองไม่มีแมลงมากวนเหรอ
มีเราเอาตัวดักกระป๋องดักหนึ่งเห็นกระป๋องตัว
นั่นตัวดักใช่ไหมเอาไม่เอาอะไรใส่ดักแม่
ก็จะมีน้ำยาไงเขามีน้ำยาขาย จะมีน้ำยาขายเห็นไหมตัวเข้าเต็มเลย
อันนี้เป็นตัวแมลงวันทอง
จ้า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 แมลงวันทองจ้าเจาะละมุดนี่เนี่ยรอยมียางเนี่ยคือโดนเจาะไปแล้ว
ที่มันจะกินละมุดกินอะไรใช่ไหม โอ้นี่ อันนี้เจาะแล้วนี่คือเจาะแล้ว
นี่เจาะแล้วเนี่ยโดนเจาะแล้วเนี่ยเห็นไหมเจาะแล้วเจาะแล้วสภาพเราเป็นอย่างนี้
ต้องทิ้งไหมอย่างเงี้ย โอ้มันเสียเน่าเลย โอ้เสียดายอ่ะ
ต้องแขวนเยอะไม่ได้ค่ะ
กินได้ไหมแบบเนี้ย กินไม่ได้แม่บอก
เพื่อนเยอะ
<laughs> ไหนจะไปโชว์อะไร
ถามมากินได้ก็กินของไร้สารอยากโชว์น้อยหน่าโชว์โฟฝรั่งคิมจู
ไหนกิมจูอยู่ไหน
กิมจูอยู่ป่านี่ 80 ต้น
โอ้กิมจูอยู่ป่าใต้นะครับเดี๋ยวรอนิดนึง
ป่ากลางล็อกกลางกิมจู80ต้น
กี่ไร่
11 ไร่3 งาน
หมดเลยนะ
จ้ะ
ละมุด
นี่ละมุดนี่ป่าคิมจู
นี่โอ้ดกมากเลยเนี่ยโอ้เนี่ย
นี่ไม่โดกอันนี้เก็บไปแล้วหมดห่างแล้ว
เหรอ โอ้เก็บไปแล้วนะครับเหลืออีกนะเนี่ยลูกหลง
มันมีเรื่อยๆนี่
ไหนนี่จะโชว์อันไหน
กิมจู
มันโตยัง
มันก็ไปเรื่อยๆมันก็มีเพิ่งเก็บไปเมื่อขายไปเมื่อวาน
ขายไปเมื่อวานกิมจูนี่ไร้เม็ดใช่ไหม
ไม่ไร้เม็ดอะ
ไม่ไร้เม็ดแล้วอะไรไร้เม็ดอ่ะ
ก็ไร้เม็ดก็คือพันไร้เม็ด
อ๋อมันมีพันธุ์ของมัน
มันมีสายพันธุ์ของมัน
นี่ไงมาดูลูกสิ นี่ไง
เขาเก็บลูกโต
นี่
เก็บไปตั้งเมื่อวาน80 กว่าโล
80 โลขายโลเท่าไหร่ครับ
20 บาท
ขายโล20 บาทนะ
อาทิตย์ที่แล้วได้130 โลอาทิตย์นี้ทั้งคัดไซส์ทั้งอะไรอะประมาณ110 โลคัดอ
คัดไซส์ด้วยคัด
อกไงลูกมีตำหนิเราคัดออกไงขายแต่ลูกสวย
เราเอาไปขายเองหรือว่า
ๆวิ่งขายเองในหมู่บ้าน
ตลาดแม่ของคืนในหมู่บ้านเนี่ย
เรานี่แหละวิ่ง 3-4 หมู่บ้านก็
จบแล้ว
มีหมากมีฝรั่งมีมะนาว มีกล้วย พริกขี้หนู
คือทุกอย่างแม่จะไม่ส่ง ขายเองเพราะว่าเงินล้านอยู่นี่
<laughs> ขายเอง ขายเองหมดค่ะขายเองหมด
ถ้าส่งคือจะตัดบันทอนลงใช่ไหม
ใช่ ใช่
<laughs> เอาแนวคิดนี้มาจากไหนถึงขายเองอะไม่เหนื่อยหรอทำเยอะแล้ว
ถามเหนื่อยไหม เหนื่อยแต่ถามเราไม่มีคนช่วยส่งเขาก็ได้ครึ่งหนึ่ง สู้ละ เหนื่อยนิดนึงจากที่ว่า วันละได้ 3,000
ครับ
มันก็เหลืออยู่ 2,500 2,000 อีก
อ๋อ
1,400-500 แล้วก็ยังได้ค่ากับข้าวหลายวันนะ
สู้ว่าเราขี่รถไปนิดนึงก็ได้
ใช่ใช่
500เนี่ยกลับมาแล้ว
ใช่เราทนเหนื่อยนิดนึง ครึ่งวันเราก็โอเค
ขยันเหนื่อยนิดนึงไม่อดตาย
ใช่ ความ
ได้เพิ่มขึ้นมาอีกต่างหาก
ใช่ความขยันไม่ทำให้คนตาย ความอดทนทำไมไม่ทำให้คนตาย
ฟังไว้นะครับคนที่ท้อนะครับฟังแม่เนียง
แม่เนียง
แม่เนียงไว้ดีนะคนที่ขยันเท่านั้นที่จะสู้ได้ที่จะรวยได้ใช่ไหม
ใช่ ที่จะอยู่ ไม่ต้องรวยขอมีอยู่มีกินก็พอแม่ไม่ขอรวยแม่ไม่ขอให้แม่มีอยากได้อะไรแม่ได้กินอยาก ป่วยแม่มีเงินไปหาหมออยากกินอะไร วันนี้อยากกินกุ้งโล200แม่ก็ได้กิน อยากกินเบียร์ขวด60 บาทก็แม่ได้กิน
อยากกินเบียร์60 บาท วันนี้เพราะถือศีลอยู่นะแม่เลยไม่กินเบียร์ไม่ได้เลย <laughs> วันนี้นะครับที่ผมพามาดูสวนของแม่เนียงสวนสวรรค์บ้านทุ่งอยู่ที่บ้านไหน
บ้านพอกน้อยหมู่9ตำบลกู่อำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษ
อยู่ศรีสะเกษเรานี่เองนะครับ
อีก 3 ปีข้างหน้าใครต้องการหมากสนใจติดต่อได้ 0870474281 ค่ะ
อีกทีหนึ่ง
0870474281 ค่ะ
ครับผม
หมากสวนสวรรค์บ้านทุ่งค่ะบ้านพอกค่ะ
หมากสวนสวรรค์บ้านทุ่งนะครับ วันนี้ก็คือขอขอบคุณคุณแม่เนียงนะครับ ที่พาชมสวนแล้วก็พืชเศรษฐกิจ100 ล้านก็คือหลักๆ คือหมากนะครับ 3,000 ต้น ขายได้ตอน <laughs> ก็คือที่ผิดเลย ขายได้ทลายละ
600 บาท
600 บาทนะครับ ฟังดีๆทลายละ600 บาทนะครับ วันนี้นะครับ ใครที่ติดตามนะครับ ผมจะไปไหนต่อ หรือว่าอยากให้กลับมาตรงนี้อีกนะครับ ฝากได้ที่ช่องนะครับเพจนะครับ พ่อหมอเกษตรนะครับ พิมพ์คำว่าพ่อหมอเกษตรลงไปในเพจนะครับ จะเห็นเด้งปึ้งขึ้นมาเลยนะครับ เป็นรูปผมยืนอยู่นั้น แล้วก็อยากจะสอบถามอะไรของแม่เนียง คือสอบถามได้ทางเพจ
ของยายเนียงคือเตี้ยเนียงสวรรค์บ้านทุ่ง เข้าไปในเตี้ยพิมพ์ไปเตี้ยเนียงสวรรค์บ้านทุ่งจะได้เห็นที่ผ่านมา 3-4 ปีที่มีของขายมันจะมีให้เห็น เพราะว่ามีของขายแต่ที่จะถ่ายลงให้เพื่อนๆดูไง
ครับ ฝากช่องของแม่เนียงด้วย เตี้ยเนียงสวรรค์บ้านทุ่ง นะ อย่าลืมนะครับ ครับผมสำหรับ EP หน้าเราจะไปติดตามอะไร เดี๋ยวรับชมตอนต่อไปครับผมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ